สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับ มื้อนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจ ว่าหญ้าเฮานะครับ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่หรือว่าเลี้ยงเดี่ยวนะครับ วิธีสังเกตจังใดนะครับสำหรับพืชใบเลี้ยงคู่และเลี้ยงเดี่ยวครับผม แล้วก็มาสังเกต ว่านะครับเวลาให้ฝุ่นให้ปุ๋ย นะครับ ในหญ้าทุกชนิดนะครับมื้อนี้ผมจะทายสาธิตในแปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเด้อ พ่วงกับกินีมอมาซาบ้างเล็กน้อยนะครับ เขาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับ ในการเจริญเติบโตของหญ้าแต่ละช่วงอายุนี่เขาควรให้จังใดนะครับรากของเพิ่นจังจะดูดซึมไปใส่ได้ง่ายนะครับผม ก่อนที่เข้าประเด็นเรื่องการใส่ฝุ่นจังใดนะครับปุ๋ยจังใด ให้รากของหญ้าดูดซึมไปใส่ได้ง่ายเฮามาทำความรู้จักว่า พืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นี่สังเกตจังไดนะครับเนาะตามครับผม มาครับ สำหรับนะครับ พืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ถ้าสังเกตจากเพิ่นเจริญเติบโตตอนแรกนะครับจะมีใบเลี้ยง2ใบขึ้นมานั่นคือพืชใบเลี้ยงคู่นะครับเนาะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีใบเลี้ยงใบเดียวขึ้นมานะครับ อันนั้นพี่น้องอาจจะบ่ค่อยได้สังเกต สังเกตยากไปบางคนบ่ได้สังเกตนะครับเฮามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมขึ้นเฮาสังเกตจังใดนะครับเนาะ สำหรับนะครับ พืช ใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ อย่างต้นไผ่จังซี่นะครับ ต้นไผ่ หรือว่าหญ้าเฮาเนี่ยนะครับ เพิ่นจะมีข้อป้องนะครับที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับข้อป้องที่มองเห็นชัดเจนนะครับผมนี่คือต้นไผ่นะครับเนาะเราสิเห็นคอเห็นป้องเพิ่นอย่างชัดเจนหญ้าคือกันนะครับแทบทุกชนิดนะครับเนาะ ถ้าเป็นพวกต้นไม้นะครับพี่น้องก็จะบ่พบเห็น คอป้องที่ชัดเจนนะครับในต้นไม้ ทุกต้นเลยนะครับเนาะทุกต้นเราจะมองบ่เห็นคอป้องที่ชัดเจนนะครับ สรุปก็คือว่านะครับ พืชชนิดใดที่มองเห็นคอป้องได้อย่างชัดเจน นะครับถ้าสังเกตจากต้นเพิ่นนะครับ พืชที่มองเห็นขอบป้องได้อย่างชัด พืชที่มองเห็นขอบป้องได้อย่างชัดเจน นั่นคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ สำหรับ พืชที่มองเห็นข้อป้องได้อย่างชัดเจน นั่นคือพืชใบเลี้ยงคู่ นะครับ อันนี้คือส่วนของลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปมาสังเกตพวกรากกับใบครับผม เอาเป็นรากก่อนนะครับเนาะ เอาเป็นรากของต้นนี่เป็นต้นม่วงนะครับ ต้นม่วงนี่นะครับ จะบ่มีขอป้องที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนนี่คือพืชใบเลี้ยงคู่นะครับระบบรากเพิ่นนะครับ จะมีประกอบไปด้วยรากแก้วนี่นะครับรากแก้วนี่จะใหญ่กว่าหมู่ครับแท่งลงไปในพื้นดินนะครับเนาะรากแก้ว ม้วนน้อยๆก็จะเป็นรากฝอยและรากแขนงนะครับผม นี่นะครับ สังเกตจากรากจะง่ายนะครับเวลาเขาอยากสังเกตว่าอันใดคือใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดียว สำหรับต้นไม้นะครับพวกต้นม่วงต้นไม้ต่างๆนี่จะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีรากแก้วครับผมระบบรากเพิ่นมีรากแก้ว รากฝอยรากแขนงนะครับ จะขนานไปกับพื้นดินแหล้วครับผม คอยดูดซึมอาหาร นะครับส่งขึ้นไปเลี้ยงใบและลำต้นนะครับเนาะเข้าใจง่ายนะครับเนาะต่อมามาสังเกตใบครับผมใบของพืชใบเลี้ยงคู่นี่ครับจะบ่เป็นระเบียบเลยครับเอาบอกง่ายๆจะบ่เป็นระเบียบจะคล้ายๆดังแหนะครับผม นี่ จะบ่ไปในแนวทางเดียวกันนะครับใบม่วงคือกันครับเนี่ย จะมีเส้นฝอยเล็กๆนะครับเนาะ จะบ่ค่อยเป็น ขนานไปน้ำกันนะครับบ่เป็นแนวเดียวกันนะครับ อันนี้คือรากของใบเลี้ยงคู่นะครับเนาะจะมีประกอบไปด้วยรากแก้วรากฝอยนะครับ รากใหญ่รากหลักเพิ่นก็คือรากแก้วนี่แหละครับ ต่อมาใบเลี้ยงเดียวครับก็คือพวกหญ้าเฮาทุกชนิดนะครับ จะประกอบไปด้วย รากฝอยและรากขนอ่อนนะครับผม เป็นกระจุกกระจุกนี่แหละครับผมนี่ รากฝอยและรากขนอ่อนนะพี่น้อง ประโยชน์หลักๆอันดับแรกของรากของพืชทุกชนิดก็คือ ซอยยึดลำต้นนะครับไว้กับดินเฮานี่แหละครับผม ต่อมานะครับพี่น้องสังเกตเห็นบ่นี่นะครับ รากน้อยๆเขาเรียกว่ารากขนอ่อนนะพี่น้อง นี่ แต่ตัวนี้แหละครับมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุนำไปหล่อเลี้ยงลำต้นและใบนะครับดูดซึมธาตุอาหารต่างๆคือรากขนอ่อน หน้าที่เพิ่นนะครับเนาะ หน้าที่ของเพิ่นหลักๆของเพิ่น ใบของ หญ้านี่นะครับก็จะเป็นแนวเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นระเบียบกว่า ใบของ พืชใบเลี้ยงคู่นะครับนี่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะเป็นใบแนวนี้ครับผม แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเด้อ นี่ก็ส่วนประกอบของรากเนาะครับเนาะของหญ้าทุกชนิดครับส่วนมากหญ้าจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวทั้งนั้นแหละครับแล้วก็มีรากฝอย แล้วก็มีรากขนอ่อนนะครับแบบผมแนะนำ ต่อไปก็ลงแปลงน้ำกันครับผมไปแนะนำว่าเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในการให้หญ้าเฮาทุกชนิดที่ปลูกอยู่ โอ้หญ้าเพิ่นก็ห้ามแย่งพี่น้องช่วงนี้ บ่งบอกถึงการดูแลการจัดการที่ดีนะครับเนาะ ต่อมานะครับ เมื่อเขาสังเกตราก เป็นที่ทราบแน่นอนแล้วนะครับก็มาทราบเรื่องว่าให้ฝุ่นให้ปุ๋ยจังไดนะครับ รากของ หญ้าเขานี่จังสิดึงดูดไปใส่ได้ง่ายนะครับผม มันก็จะเป็นช่วง ของห่วงอายุนะครับแนะนำเป็นช่วงของห่วงอายุ ถ้าหญ้าที่มีอายุยังบ่เยอะนะครับ พวกรากฝอยนะครับผม นี่เป็นหญ้ากินนี่เนาะพวกรากฝอยเพิ่น ก็ยังจะ ไปกับพื้นดินบ่ได้ไกลนะครับ ถ้าเป็นต้นอ่อนต้นน้อยนะครับ การให้ปุ๋ยเฮาก็อาจจะให้ ใกล้ๆแถวรอบ โคนต้นเพิ่นนะครับผม ได้นะครับ เพิ่นจะดูดซึมไปใส่ได้ง่ายนะครับ รากโคนอ่อนนี่จะดูดซึมไปใส่ได้ง่าย เป็นห่วงอายุเนาะครับเนาะ ต่อมานะครับ เมื่อหญ้าเขาจะเริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเนาะเพิ่นใหญ่สมบูรณ์ รากฝอยเพิ่นจะขยายออกมาได้ไกลแล้วนี่ครับผม ขยายออกมาได้ไกลพี่น้องคงเข้าใจเนาะอาจจะถึงพี่แล้วนะครับ เทียบอาจจะมาถึงพี่ เท้าให้บริเวณ ใกล้กอเท้าให้บริเวณโดยตรงลงในกอโดยตรงนะครับ ถามว่า ได้บ่นะครับ อันนั้นก็ได้อยู่ครับแต่ว่า พี่น้องก็คิดตามได้ว่า หน้าที่ที่ดูด อาหารนำไปเลี้ยงนะครับแร่ธาตุอาหารนำไปเลี้ยงเป็นรากขนอ่อนนะครับ รากขนอ่อนเพิ่นก็จะแตกออกมาระยะไกลนะครับเมื่อเขาเท้าให้บริเวณนี้นะครับ ถามว่าดีบ่นะครับ ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าการดูดซึมไปใส่นะครับ มันก็น่าจะซ่ากว่าเฮาให้บริเวณหยับออกมานะครับตามอายุเพิ่น ถามว่าเป็นข้อคิดที่ผิดบ่ถ้าเฮาให้ ลงไปจังซี่โดยตรง ก็บ่ผิดครับผมบ่ผิด ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะดูดซึมไปใส่ได้ยากกว่านะครับในความคิดเห็นของผม ได้ยากแล้วก็ซ่ากว่าเพราะว่ารากเพิ่น ขยายออกมาไกลแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ เพิ่นจะเลือกให้ขยับออกมานิดนึงเนาะพี่น้องเห็นไหมครับ ขยับออกมานิดนึง หรือ ในแปลงหญ้ากินนี่บ่มาซ่านะครับ เบิ่งรากมันซะก่อนสมมุติเนาะครับเนาะ นี่ ถ้าเพิ่นตั้งอยู่ตรงนี้ รากเพิ่นก็ขยับออกมาไกลแล้วเนาะครับเนาะ เป็นอย่างเพิ่นยังหว่านไปเลย หญ้าก็งามนะครับ ก็เพราะว่ารากเพิ่นขยับออกมาไกลแล้วนะครับผม สามารถดูดซึมธาตุอาหารต่างๆนะครับ รวมทั้งน้ำแหละครับน้ำนี่บ่มีปัญหาดอกครับให้จังใดเพิ่นก็ ดูดซึมไปใส่ได้เพราะว่าเพิ่นจะเอาความชื้นในดินนี่นะครับเป็นน้ำขึ้นไปเลี้ยง ลำต้นใบเพิ่นเนาะครับเนาะ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ว่าในหญ้าทุกชนิดนะครับ ก็อย่าลืมว่ามันจะมีต้นไม้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะนี่นะครับ ฉะนั้นแล้วการเอาให้ตรงๆลงไปนี่ ก็มีประโยชน์ต่อต้นอ่อนที่เกิดใหม่ขึ้นกันนะครับ อาจกับว่าผิดว่าแปลกเพียงแต่ที่ผมแนะนำนะครับก็คือว่า ให้จังใดเพิ่นดูดซึมไปใส่ได้ง่ายแหละครับผม ก็ให้ขยับออกมานิดนึงนั่นแหละครับผมขยับออกมานิดนึงพี่ก็ได้นะครับ จากกอเพิ่นนะครับอาจขยับออกมานี่ ก็ได้คือกันนะครับได้ผลเร็วพร้อมเพราะว่ารากเพิ่นเดินมาฮอดปีแล้วนะครับ รากโคนอ่อนกระดูดซึมไปใส่ได้ง่าย ขนาดเพิ่นวานแบบ วานเอาเลยนะครับถือกระสอบวานเอาเลยนี่หญ้าก็ยังเจริญเติบโตดีๆอยู่ บ่แพ้กันกับ ให้ลงไปตรงๆนะครับ สรุปก็คือการให้ลงไปตรงๆนะครับ ในการปลูกหญ้า ที่ผมแนะนำถึงหญ้าหวานถึงหญ้ากินนี่นะครับ ควรจะเลือกเป็นห้วงอายุดีกว่าครับขยับออกมาบ้างนะครับ ตอนเพิ่นน้อยเขาอาจจะให้ใกล้กอใกล้ต้นเพิ่นนะครับแต่เมื่อเพิ่นเจริญเติบโต ขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็ขยับออกมาได้นะครับนั่นจะดูดซึมไปใส่ได้เร็ว สาเหตุที่ทำให้ใส่ลงตรงๆนี่ก็งามได้คือกันนะครับ ก็เนื่องจากว่า ปุ๋ยทุกชนิดนะครับเมื่อเพิ่นย่อยสลายแล้วนะครับ ดินเขาก็จะดึงไปเป็นธาตุอาหารไว้ในพื้นดินนะครับ รากก็จะดึงมาใส่ได้คือกันนะครับจะเพิ่นงามพี่น้องอาจจะแย้งว่าเอ๊ะก็ใส่ลงตรงก็งามคือกันตัวอันนั้นก็ถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าเอาให้ ออกขยับมานิดนึงนะครับ เมื่อเพิ่นได้น้ำแล้วนะครับเพิ่นเปื่อยเพิ่นยุ่ยสลายลงไปในดิน รากของหญ้าเฮาจะดึงไปใส่ได้เร็วกว่านะครับถ้าเฮาใส่ตรงนี้ปั๊บนะครับ ย่อยลงไปแต่ว่า รากของหญ้านะครับบ่ได้อยู่บริเวณนี้ เป็นจำนวนเยอะนะครับเนาะบ่ได้อยู่บริเวณ ต้นเพิ่นโดยตรงเป็นจำนวนเยอะจะแพร่ขยายออกมานะครับตัวนี้จะได้ผลเร็วกว่านะครับ นะครับก็แนะนำพี่น้องประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้องก็ลองทำเบิ่งได้นะครับเฮ็ดเบิ่งได้นี่เพิ่นให้เพิ่นก็ขยับออกมานิดนึงอยู่ครับนี่ ขยับออกมานิดนึง ในหญ้าหวานนะครับหรือในหญ้ากินนี่บมาซ่าก็จะหว่าน ไปเลยนะครับถือกระสอบว่านว่านว่านไปเลยงานไปคือกันนะครับผม นี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ทราบว่า หญ้าของเฮาหรือพืชชนิดต่างๆอันใดเป็นใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดียวนะครับก็จะได้ทำความเข้าใจกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ รวมมาถึงเรื่องของการให้ฝุ่นให้ปุ๋ยจังไดให้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ รากของหญ้าเฮาดึงไปใส่ได้ง่าย ก็หวังว่าสิเป็นแนวทางดีให้พี่ให้น้องเฮาล่ะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับเนาะพบกันใหม่ครับผมคลิปต่อไปสวัสดีครับ